ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ผม ผมชื่อใคร ผมชื่อมานาบุอิทากาชินะครับเผื่อใครไม่รู้นะ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น Shades หรือ Shadow Fight ห้า นะครับ อันนี้ผม <laughs> ผมไม่บอกนะโหลดได้ที่ไหนนะครับ โอเคแล้วก็ลุยกันเลย นี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงด้วยเนี่ยโอ้วัดแล้วทำไมจึงไม่มีตัว อืมได้เออเออชาโดฉันจะไม่แพ้เออโดนอีกแล้ว มาดิอุ้ยอุ้ยแรงแรงโดนจับทุ่มอีกแล้วอือเลือดมันไม่ค่อยเยอะว่ะ ที่ผมชอบในด่านนี้ก็น่าจะเป็นกราฟิก เอ่อ crit damage damage ของเอเอาเป็นนี่แล้วกัน ตีแรงขึ้นเอ่อสิบเปอร์เซ็นต์ไม่สู้กับใครเนี่ยนินจา อุ้ยแรงขึ้นหุ้ยแรงขึ้นจริงว่ะ อืม น่าจะเป็นโหมด survival อืม secret select shade critical hit chance บวก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ full เลือดสิบวก สิบเปอร์เซ็นต์ Tiger Power ดีกว่า ผมไม่เน้น full เลือดนะ ผมเน้นตีแรง โอเค คนต่อไปก็คือ คนจากภาคสอง นั่นคือตัวเก่ามากเลยนะพวก อุ้ยแรงว่ะ เอนเซียนนี่แรงมาก Tiger Ram บวกห้าสิบเลือดเลยนี่ บวกห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกเลือด กดดิ ลืมกด อุ้ยเลือด เลือด เลือดบวกขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห critical ด้วย first strike ด้วยตายเลย Tiger Power โอ้จบได้แล้วนะครับอ๋อยังไม่จบนินจาเบทอนอืมอืมอุ้ยไม่ตายเฮ้ยไม่ตายอุ้ยตีแรงว่ะอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วท่านี้ข้าชอบชาโดเราก็เป็นเหมือนเดิม Perfect Hit Jumping Attack Deal เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ more damage ว้าว ดีเยี่ยมเลย เฮ้ย มีงี้ด้วยเหรออืมฟูเลือด อ่า คนต่อไป อือ อืม มีประสบการณ์จากการเล่นภาคสองอยู่ อุ้ย โอ้ย ไม่นะ โอ้โห ไอชิบหาย อ๋อ นี่ฟรีหนึ่ง โอ้ รอเริ่มใหม่งั้นเหรอ มีไลท์มาก แม่นาง โอ้ย เอ้า ถอยกลับไม่ติด อือหือ นี่มันแบดมาก ต่อยใคร เออ ซึกเลย ผมเพิ่มเสียงก่อน ทุกคนจะไม่ได้ยิน มันคืออะไรวะเทอรี่ กดอะไร อู้ได้เป็นแม่นางในภาคสองอีกแล้ว อือ อือ อือหือโดนหัว เออ มันจะกระโดดยิง มันจะกระโดดสับโดดหิน On enemy sees my weapon จะบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage โอ้ my god นี่เป็นอะไรที่เยอะมาก Ninja Baton อีกแล้ว ก็บล็อกอยู่นี่ไง อุ้ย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 เอาเรียบร้อยดิ เป็นอะไรที่โคตรอันตราย กดเลยเพื่อน อุ้ยจะแพ้ไม่ได้แล้วนะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยหลบทัน โอ้โห โอ้ย ไม่ได้เหรอ อุ้ย อู้ ได้สองพันบาท ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ หรือว่าตัวเกมมันให้อย่างนี้กับเราอยู่แล้ว อู้นี่คือหน้า Shadow สุดหล่อเรา แล้วใครเนี่ย เปลี่ยนอาวุธให้ข้าสักทีเถอะ อัปเกรด มีอัพ มีอัพอีก นี่มันแบดมากเลย แล้วอาวุธตีไม่มีเหรอ โอ้โห แบด แบดอีกแล้ว chapter ที่หนึ่ง chapter โอเค อะไร ดาวน์โหลด ก็ดาวน์โหลดให้เขาสักหน่อยแล้วกัน อืม จะว่าไปตัวเกมนี้กราฟิกก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ตัวตัวเกมฟรีด้วยนะครับหาว่าโม โอเค แล้วก็ มากันแล้วนะ อะไรเนี่ย ผมก็อยู่ในอันนี้ไม่ใช่ นี่ผมมีเน็ตอยู่นะ ไม่มีเน็ตกูไม่อัดคลิปหรอก นะครับผม ไม่มีเน็ตกูไม่อัดคลิปหรอกนะ แค่อันเดียว ไม่เอาดีกว่า มันกดใส่ มันกดเอาไม่ได้ อือหือ แดชเข้ามาตี แม่นางช่างโง่เหลือเกิน เพิ่ม damage ในการโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม เยี่ยมนะครับ ฟันด้านใต้ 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 เออ สูตรนี้ใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็เลือดกูทำไมมันเหลืออีกสองแล้วมันไม่ ฟูให้กูวะ ผมเอามาเป็นคิว killer นะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็น มันคืออะไรนะ อันนี้น่าจะโดนแทงมาแล้วรอบนึง โดนเตะ นี่ headshot damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่แย่นะครับ อืมเริ่มมาก็โดนปืดเลย อือฟันขาได้ อุ้ย สแน็ค มันคืออะไรวะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะว่ามันคืออะไรนะ โอ้ สแน็คว่าตก นี่ ฟัน ฟัน เออ โอ้ เยี่ยมเลย แล้วก็ยังจะมี Tiger Power แล้วกัน บวก damage ยี่สิบ ทุกอย่าง มีดกูด้วย มาแล้ว อุ้ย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 เตะเตะ หัวเตะ พวกกดตีนเลยเฮีย critical บวก damage ห้าร้อยวัตระดับสีทองด้วยนะประเด็น โอเคเราพบกับนินจานะครับ นินจาในภาคสอง อุ้ยโอ้โหช็อก ไม่มีอาวุธเลยเขาก็ยังเล่นได้นะ Tiger Power เออลืมกดมันต้องกด อืม เออ <laughs> ท่านี้ใช้ได้จริง โอ้ไม่ไม่คิดว่าชาโดว์จะมีพลังนี้ด้วย โห โห อือหืออือ โดนแทงไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเรียบร้อย Tiger Domino อุ้ยเราได้เสื้อเซนเซว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไม energy มันเยอะขนาดนี้ เออ เออ นี่ไง เฮ้ยไม่ตาย กูไม่น่าเชื่อว่าเซนเซจะไม่ตายอุ้ย เฮ้ย เด็ดออกมาเด็ดออกมา อุ้ย ไม่ได้แล้ว อันนี้ก็หลบจังเลยเนี่ย ไอ้ชิแก่ไอ้สัตว์ รู้สึกว่าชาโดว์ในครั้งนี้จะเป็นตัวร้ายยังไงไม่รู้ อืมโอ้ย ยังจะมีพลังฟื้นตัวอีก เฮ้ยเซนเซมันโกงเกินไปว่ะ เออไอ้เหี้ยกว่าจะตาย โอเค ไฟก็จบลงไปแล้ว แล้วก็จะได้ เป็นของดีมานะครับ ไอ้เหี้ยแม่งมีมังงะให้กูดูด้วย โอเคกดรับไป เออร่ำรวยแล้ว <laughs> เออร่ำรวย ฟอก บวกกันกับอันนี้ได้เป็น เฮ้ย เฮ้ย มีด้วยเหรอ อืม อี คิว โอ้ย มีอาวุธแล้วว่ะ โอ้โห อันนี้ยังแรงกว่าเลย ดีเฟนซ์นี่ โอ้โห อัพไปถึงหก โอเคนะครับ เรามีหมวกแล้วก็มีชุดเกราะแล้ว ก็ลุยกันต่อเลย เอ้ย มีดูไม่รู้ว่ามีอย่างนี้ด้วย ไทเกอร์ไหม กูจะไปกดเคลมอีกแล้วไอ้ชิบหาย อือ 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 อือโอ้ย เอาไม่ได้ โอ้ย เตะไม่โดน นี่ก็เอาท่านี้ไปแดก อุ้ย จะทำท่าฉันจะทำท่านายเพื่อน โอเคสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วนะผมไปแล้วครับ